สวัสดีค่ะ บางครั้งเรามีไข่ขาวเหลือเยอะๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีค่ะ เพื่อนๆลองเอามาทำสูตรนี้ดูนะคะ เป็นคุ้กกี้ถั่วไข่ขาวค่ะ แซ่บๆเลยจ้า มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีถั่วเฮเซลนัทปั่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งค่ะ อย่างละสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ไอซิ่งนี้ยายก็ร่อนแล้วค่ะ เราต้องร่อนทุกครั้งเนาะ เพราะว่าเขามีความชื้นเยอะมากค่ะ ไข่ขาวสามฟองค่ะ อัลมอนด์สไลด์ห้าสิบกรัมค่ะ ผงอบเชยนิดนึง แล้วก็เกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้เองจ้า ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ เป็นไฟพัดลมค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาจ้า แล้วก็ปั่นไข่ขาว เกลือ ปั่นให้ขึ้นฟองไปเลยค่ะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งไปทีละน้อยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วเฮเซลนัทปั่นลงไปค่ะ ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะใช้ประมาณสองช้อนชาค่ะ หรือไม่ก็ครึ่งสกู๊ปน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ยายทำแบบนี้ค่ะ สะดวกดีจ้า ถาดอบของเราก็จะรองด้วยกระดาษไขนะคะ ตักใส่แบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ กดกดนิดนึงค่ะ กดกดนิดนึง ให้เขาติดแบบนี้เนาะชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ด้านบนสุดเราก็จะโรยด้วยผงอบเชยนิดนึงค่ะ ไม่เยอะเนาะหน่อยเดียวค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบจ้า ก่อนจะอบนะคะ เราจะลดไฟเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ ก็จะอบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ อบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ คุ้กกี้ถั่วไข่ขาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้กินได้นานๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ